ตัดแต่งต้นไม้นะครับ ครับท่านผู้ชม ตัดไม่ยากเลยครับ ตัดง่ายๆวางกรรไกรแล้วก็ตัดตัดตัดแต่งแต่งนะ วางกรรไกรมาอย่างนี้ วางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ตัด อันนี้เป็นพุ่มอยู่แล้วแล้วก็ เล็มไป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  ปึ๊บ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 นะ นะ ไม่ได้ยากเลยครับ เนี่ย ไม่ได้ใช้เครื่องเพราะว่าต้องออกกำลังกายจะได้แข็งแรง ตัดแต่งไปตัดแต่งไป ตัดไปเรื่อยเข้ารูปเรียกเข้าทรง เห็นป่ะเข้ารูปเข้าทรง บ้านไหนบ้านใครมี ต้นไม้ ตัดแต่งได้ตัดแต่งนะครับ ช่วงนี้ฝนมามันจะยาว ยาวไวยาวไวยาวไวไม่ใช่อ่อนไวนะครับยาวไวยาวไว ต้นไม้นะยาวไว ไม้ประดับเรา แล้วก็ไม้ประดับชาวเพื่อน อืม อันนี้คือ มะระอุจจาระนกเอ้ยไม่ใช่มะระขี้นก อ่า ตัดต่อตัดต่อครับตัดต่อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตัดตัด ปึ๊บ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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป ครับ เรื่อยๆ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  เสร็จแล้วมัน ไม่สวยเราก็แต่งมา อย่างนี้อย่างนี้ แต่งเรื่อยๆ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  ไงครับเริ่มกลมยังครับ กลมแล้วนะเสร็จแล้วนะน้ำ ไล่ไล่ไล่ไหนที่สวยไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไป เนี่ย ใช้กรรไกรดีอย่างอ่ะโยกโยกโยกมันโยกมันโยก เพราะว่ากล้องตั้งอยู่บนนี้นี่ครับ เนี่ย